ตู้นี้ตู้นั้น
กิโลละพัน ถ้าเครื่องซักผ้าตู้เย็นอ่ะคิวละพัน เครื่องซักผ้าไปกิโลละพัน
น้ำแข็งถ้ามีตู้ไอ้ตู้แช่นั้นแล้วก็น้ำแข็งไอ้นี่ก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้เลยนะ
เออ น้ำแข็งมันจะเก็บได้
เออแล้ว
ไม่ได้ใส่น้ำมันเออเลยไม่ใส่น้ำไม่ใช้เลย อ๋อถอดไอ้ตัวนี้ออกมาเช็ดเวลาเช็ดทำความสะอาดตัวนั้นไง
ได้
ไม่รู้ไงต้องถอดถอดแค่ข้างหลังนี่เอง มันจะเช็ดทำความสะอาดไอ้ตัวไอ้ตัวไส้กรองมันอะ
ปั๊มน้ำยังใช้ได้
มันน่าจะใช้ได้แต่ตัวแผงมันอะหน้าจอ
นั้นถอดได้ที่หรอถอดปลั๊ก
ตัว pressure แสดงว่า pressure ตัวนี้เสียใช่ไหม
มีน็อตอยู่ข้างในเนี่ย
โอเค ระบบปกติ อืมอืม ไฟแห้งไฟแห้ง สปริง
โหแล้วที่ไม่มาถอดนี่ไม่รู้แล้วเนี่ยถอดแค่ฟองน้ำมันออกมันจะได้ล้างไอ้นี่มัน ล้างตัวตัวไอ้ตัวแล้ว ตัวพัดลมมันอะที่ฝุ่นมันเกาะหนามากเลย ไม่มาไม่รู้เลยว่าถอดนี่เอง พัดลมโอ้โหก็เช็ดล้างทำความ
ไปมาไปมา
โซนิกใช่ไหมตัวนี้ที่มันเป็นอะไร
ตัวนี้ไม่ได้เลย
มันเป็นอะไรตัวนี้
บอด
ไม่ตัวฉีดไม่ฉีดมันเป็นอะไร
ล้าง นานบางทีมันก็
มันต้อง
อืม
ต้องต่อสายไฟเข้าไปก่อนแล้วก็ดูว่าโปรแกรมมันใช้ได้ไหม
ใช่
แต่ตอนเนี้ยไฟมันไม่ได้ เพราะไฟมัน
อืม
ไม่ได้เลยเนี่ยขาด
ขาดหมดแล้ว
กัดหมดเลย
หมด จะต่อก็ต่อไม่ถูกหรอกสีมันผมไม่รู้ไปตอนไหนไปตอนไหน
ยำหมดเลยหนู
<laughs> มันต้องไปดูเนื้อคู่ประกบ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าจะซ่อมตัวนี้ ใส่ไฟตัวนี้ อยู่ที่สามพันห้า ใช้จ่าย
สามพันซื้อใหม่ไปเลยเดี๋ยว
ล้างล้าง ล้างเครื่องมันก็พันหนึ่งแล้วก็บอกว่าก็คือไล่ไฟ